ขับรถผ่าน
โอ้สวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่ตีสวัสดีครับ โอ้เจอตัวเป็นๆแล้วนี่ เจอตัวเป็นๆแล้ว <laughs> FC นะครับติดตามอยู่นะครับ
ว้าว
พี่ตีนะครับแล้วพี่การไปไหนอ่ะ
แล้ววันนั้นไปทำที่ท่าไหนอ่ะ
อ๋อมัน รถมันแล่นพี่ตกไหลทาง
อ๋อ
มันขีดแล้วมันไม่มีไหลทางก็ร่วงลงมา
พลิกเลย
หงายเก๋งเลย
จำรถได้จำมงคลได้แล้วขับผ่านเฮ้ยใครวะเนี่ย
ขนาดไม่เห็นหน้าผมยังรู้เลยว่าเป็นพี่ตีผมเป็น FC นี่ แล้วพี่การไปไหนครับ
ครับ
พี่การล่ะ
เกี่ยวข้าวพี่
เกี่ยวข้าวอ๋อ
เกี่ยวข้าวมา
ครับ อันนั้นใครอ่ะ น้องเหรอ อ๋อ
นะครับผม
ยกล้อโชว์สักรอบได้ไหมเนี่ย
ครับผม
ได้เลย
อาจจะไม่นิ่งนะครับไปเอาโทรศัพท์เครื่องนู้นมา
<laughs> ดีนะพี่ตี
โอ้โหไม่รู้ทำไงอ่ะโอ้โห
โอ้ ไหน
มาไงกันพี่อ่ะ
ไปส่งของ
พอดีไงผ่านผมขี่รถผ่าน
เอ้าสั่งตี
4K ป่ะ 4K
4K
<laughs> ซื้อโทรศัพท์มาเครื่องแล้วครึ่งแสนเอามาถ่ายอะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่ได้เอามา
โอ้โห
โอ้ยผมไม่ได้รถ
<laughs> รถแรงเลยเนี่ย
เที่ยว ด้วย
นี่นะครับตัวแรงของช่างตีนะครับ
เขาส่งข้าวไว้ เนี่ยขาประจำเรามาทำให้เขา
อะไร นู่นด้วยเหรอยาวนู่นเลยเหรอ
โอ้พี่ใส่ 5.5 เลยเหรอ ปิดหน้า
หน้าหกพี่ข้างหลังก็เป็นหน้าเก้าไง
อ๋อข้างหลัง9โอ้ขับ6หลัง9นะครับ นึกว่าแต่หลังเดิมไม่ได้ดู <laughs> ต่อธนกิจนะครับ
แต่แค่ไหมอย่างเนี้ยถ้ามีน้ำนะพี่มันก็ถ้าแข็งแข็งมันก็จะ ถ้าแบบเราซัดกันนะแต่ถ้าค่อยๆไปมันก็ไม่อะไรนะซัดเป็นลูกเลย
ครับ
แต่ถ้ามัน เนี่ยอย่างเงี้ย
ผมก็สั่งไปคู่นึง
หนึบๆอย่างเงี้ย
ไอ้ เนี่ย
ผมก็ยังว่ารถใครเข้ามาไม่รู้ที่ทางตรงทางซ้าย
เฮ้ยกี่ถึงโน่นแล้วเฮ้ยใครมาจากโน้น
เป็นล้อวง 27นะครับ
แวะไปดูเขาก่อน
แค่เห็นเนี่ยเห็นปีกค้างคาวปีศาจเนี่ยผมรู้เลยมีคันเดียวแหละนะจินนี่
จำได้เลยอ่ะ ข้างข่าวอ่ะ พอขับตรงนี้ใช่เลยของ
<laughs> นี่นะครับขับผ่านถนนเส้นนี้นะครับเส้นพิจิตร
คุณบอกใช่เลยเหรอ
การก็ทำอยู่ฝั่ง
สามงามนะครับเนี่ย
เจ้าเดียวกันนี่แหละ
เราจะให้พี่ตียกล้อโชว์สักนิด
จะคว่ำมาพี่
ผมล่อไปทีแล้วหน้าบ้านตัวเองเลยวันนั้นน่ะนี่เลย
เดี๋ยวพี่ตีโชว์สักนิดนะครับ รถแรงสำนักแคมของช่างเปิ้ลนะครับ เขาเป็นช่างนะครับเขาทำเครื่องเองนะครับ
เส้นนี้นะครับเส้นใหม่ เจอก็เลย แวะมาดูนะครับ
รถแรงนะครับในย่านนี้นะครับย่านของพี่การ แต่ว่ามาไม่เจอพี่การนะพี่การไปเกี่ยวข้าวนะครับ จัดให้สักยกก่อน แล้ว ไอ้ โอ้ยังรอเลยนะครับ
โอ้ย โทรศัพท์กูไม่ได้
พี่เต้ลุยเลย เย้ยไปแล้ว <laughs> โอ้สุดยอด ต้องอย่างนี้สิของจริงนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้ยกล้อนะอันนี้คือว่าหักเข้า รอยเดิมนะครับ ถ้าเป็นพิสันเมื่อกี้ก็หงายท้องนะครับ อ้าว ลามาลาย นาดำนะครับ ยำเชือกนาดำนะครับ มาสองคนกับน้องชายหรือเปล่านะครับผม ไม่ค่อยได้เร่งนะครับ ใน ล้อวง27ใบ6ทำเองนะครับล้อโอ้เก่งมาก เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ เป็นไงล่ะเป็นไงอ่ะ <laughs> เจ๋งไปเลยนี่นะครับคันนี้นะครับที่หงายเก๋ง มาดูรถลากหน่อยนะครับ แตนซิ่ง อุดมการช่าง
รวมๆดี รวมๆดี แต่ว่าสูงไงโอ้ มันม้วนไหมมันม้วนลง
ชื่ออะไรนะพี่โน้ตอ๋อ
โน้ตครับ พี่โน้ต
เป็นน้อง พี่ตีเหรอ
ครับ
อ๋อน้องแท้ๆเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ลูกพี่ลูกน้องอ๋อ
เราเหมือนเป็นญาติกัน
ลูกพี่ลูกน้องพี่ตีนะครับ
นั่น
ขับคันนี้นะครับ
รถน่าจะวิ่งนะแต่หนักช่างตี ตัวเราโอ้โหตัวใหญ่นะผมเนี่ย
ดินมันดูดด้วยอ่ะมันไม่มีน้ำ นี่นะครับเย็นมาก บังเอิญมากนะครับ <laughs> เราจะไปส่งของ แถวนี้ทำไร่เท่าไหร่พี่
200ครับ
200เหมือนกัน ธนาดำนั่นก็200อ่ะ
ครับ
แต่ไม่ต้องแทกร่องนะอ๋อ ลาย ขุบวัดยังเอ็นนะครับ จำได้ เสร็จแล้ว ยังดีได้ดู ตอนยกล้อนิดนึง <laughs> บังเอิญมากเดี๋ยวพี่สันก็จะไปส่งบางโคนต่อนะครับ ไปส่งของเนาะ เรียบร้อย กี่ไร่พี่ตีเนี่ย
ประมาณ
ประมาณ
9 ไร่พี่
19
8-9 ไร่ครับ
โอ้เยอะเหมือนกันนะครับ แถวเดียวได้ปะ
ช่างตีน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยเป็นร้อยแล้วมั้งพี่
<laughs>
ผม110เนี่ยต้องมี 110เท่ากันปะ
พอๆกับพี่เอเลยอ่ะ น่าจะ
ผมพี่เลยพี่
เป็นร้อย ก็ผม
คนอื่นเขาย่ำไม่เละผมย่ำเละนะ กระดูเลยพี่กระดูเลยนะ
<laughs>
ผมไปจะไปคลองยมทานอ่ะเบิ้งอ่ะ รูปแล้ว รูป
นี่นะครับรูปกล่อง ใหญ่มาก
ตาดีแล้วก็แงะไม่เห็นเฮ้ย
ผมเป็น FC พี่เขาอยู่ผมเห็นแป๊บเดียวผมก็จำได้แล้ว
จำไม่นี่ได้เลยแป๊บเดียวใช่แน่นอนเลยเขาขับเข้ามาบอก
<laughs> ผมก็ชอบดูผมก็ตามดูทุกคนแหละที่เอาอันนี้นะครับ
เพราะว่าเราดูในช่องพิการบ่อย
อืม
เราไปขับ
เนี่ย
อืม
นาการนะ
เนี่ยเหรอ
อ๋อ
ใช่พี่เขียวหมดนะ
โอ้
เห็นหลังคา
โซลาร์เซลล์นะอืม
ที่ว่าเขาชอบออกมานานนะ
ใช่ใช่
ที่ว่าชอบหนีเมียมานะ
อ๋อ <laughs> พี่เอมั่วแล้ว โอเคครับก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับงั้นก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไหนรถช่างตีคันไหน ไม่ใช่รถคันนู้น ไม่ใช่คันที่คว่ำเนี่ย